ย้อนอดีตวันวานและพบแนวคิดในการทำร้านค้าปลีก ในงานตลาดนัดโชห่วยครั้งที่ สอง สิบเอ็ดถึงสิบสาม กันยายนนี้ ที่ Exhibition Hall สอง Impact เมืองทองธานี จัดโดยแมคโครมิตรแท้โชห่วย
อีกครั้งครับ
อีกครั้งค่ะอีกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อย่างที่เราสังเกตนะคะเผื่อน้องๆเด็ก ๆ ไม่ทราบโชห่วยเนี่ยไม่มีวอแหวนการันนะ ไม่ใช่เอาห่วยมาโชว์นะคะ
อืม อ่า
โชห่วยเป็นภาษามาจากภาษาต่างประเทศภาษา
อ๋อเออเออเออ
ครับ
จีนนะคะ
โอ้ นะครับงานจริงๆที่จะจัดขึ้นบอกว่าตลาดนัดโชห่วยย้อนยุค
ค่ะ
เข้าไปในงานแล้วนี่จะเห็นอย่างนี้เลยเปล่าครับ
เห็นอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็จะเห็นมากกว่านี้อีกค่ะ
โอ้เหรอฮะอ้าว
คือครั้งนี้เนี่ยครั้งนี้นี่เราต้องว่าทุ่มทุ่มทุนสร้างจริงๆนะคะ
อืม
เพราะว่าเข้าไปแล้วเนี่ยจะเจอ นิทรรศการหรือว่าเป็นย้อนยุคกลับไปเมื่อสมัยหนึ่งร้อยปีเลย
ครับ โอ
โอ
เพราะ
้
้
เก่าแก่เลยนะ
เหมือนเดินเข้าไปในย้อนอดีตเลยอ่ะเหมือนนั่ง
ย้อนอดีตเลยค่ะ
time machine เข้าไปเลยอ่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
ร้อยปี
ตั้งแต่เปิดประตูเข้าไปปั๊บก็จะ
เลยครับ
เหมือน time machine อย่างที่ว่าจริงๆใครที่รำลึกถึงอดีตนะ
เลยครับ
แสดงว่าต้องมีพวกตลาดเก่าทั้งหลายใช่ไหม
คะโดย มีมีหมดทุกอย่างเลยค่ะที่เราย้อนรำลึกถึงตอนสมัยเด็กๆแต่ไม่ทราบว่าคุณจอมขวัญจะเกิด
ครับ
ท่านท่านค่ะท่าน
ทันหรือเปล่า
ผ่าน
ท่าน
ทันเหรอเอา
ผ่านโอ้นี่สี่สิบ
ค่ะ
รีบบอกทันนะนะ
กว่าแล้ว
ยัง
ครับ
ค่ะก็จะไปพบบรรยากาศ
วิ่งซื้อลูกอม
ครับ
วิ่งซื้อลูกอมนะ
ค่ะ
โอ
คะอยู่บนนั้นนะคะ
้
ที่เป็นกล่องลูกอมเป็นสังกะสี
ครับ
คุณสุชาดาทราบมาว่าโชห่วยเนี่ยนะที่เราจะไปดูเนี่ยนี่นี่เป็นบรรยากาศโชห่วยที่เราเคยเห็นสมัยเราเด็กๆนะแต่มีโชห่วยของประเทศอื่นด้วยใช่ไหมฮะ
ยังวิ่งซื้ออยู่เลย
อืม
ใช่ค่ะคือเราก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโชห่วยเนี่ยคืออะไรโชห่วยคือร้านที่ขายอุปอุปโภคสินค้าอุปโภคบริโภคเล็กๆนะคะเรียกว่าทั่วๆไป
อืม ครับ
ชีวิตประจำวันที่ต้องใช้
ครับ
ชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งอินเดียทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นเขาก็เริ่มต้นกันมาเขาก็มีทุกแห่งก็มีหมด
อ๋อครับ
นี่
ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยที่มีใช่ไหมคะ
แล้วท่านผู้ชมไปงานนี้จะไปเห็นร้านโชห่วยของอินเดียด้วยนะ
เออครับ
ลองไปดูนะ
โชห่วยของจีนด้วยนะ
<laughs> ขายโรตีนะเออเอามาแข่ง
ญี่ปุ่นด้วยค่ะ
เออไม่เออโชห่วยของญี่ปุ่น
กันเนี่ย
ญี่ปุ่นด้วย
ด้วยอ่ะ
อืม
มีมีกี่ประเทศคะที่จะมาแสดงร่วมกันนะคะ
คือของเราก็จะมีสามคือเราโชว์ให้ดูว่าแต่ละแบบเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
เพราะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ได้ยินกันบ่อยๆใช่ไหมคะว่าเขาจะรักษาเรื่องของโชห่วยขนาดเล็กอย่างเงี้ยไว้ได้ค่อนข้างดี
อืม อืม ครับ
อยู่ตามต่างจังหวัดเขามีเยอะ
เป็นกิจการอ่าเป็นกิจการของครอบครัว
ครับ
นะเราก็อยากจะส่งเสริมว่าเออให้เราลองดูกันดูซิว่า
อ๋อ
คนอื่นเนี่ยเขาทำกันยังไงนั่นแค่เป็นส่วนเดียวนะคะในการแสดงโชว์เพราะว่าอยากจะให้
ครับ ครับ
คนโดยเฉพาะเยาวชนรุ่นหลังเนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องโชห่วยเลยถ้าเขาได้เห็นเนี่ยนะคะเขาก็จะได้รู้สึกว่าเออมีความรู้สึกว่าโชห่วยเนี่ยเป็นเป็นเรียกจริงๆคือรากหญ้านะเป็นวัฒนธรรมเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย
อ๋อครับ อืม ครับ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคืออยากให้ผู้ที่ประกอบ กิจการโชห่วยเนี่ยเขาได้มีที่ที่เขาจะได้ไปดูว่าเขาจะทำธุรกิจอย่างไรให้เขา
อ๋อครับ
มีประสิทธิภาพในการแข่งขันได้นะอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเรามีบริการทั้งเรื่องของการ
อืม ครับ
ในโครงการมิตรแท้โชห่วยของเราเนี่ยเรามีโครงการให้คำแนะนำนะคะแล้วก็นอกจากนั้นยังมี
อืม
เอสเอ็มอี
ครับ
Bank มีธนาคารออมสินแล้วก็มี City Bank ไปด้วยนะคะเพื่อจะไปดูว่าใครจะปรับปรุงร้านยังไงจะช่วยเหลือทางด้านการเงินอย่างไร
อ๋อ จะลงทุนอะไรก็ปรึกษาได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
คล้ายๆกับคลินิกนะครับโชห่วยประมาณนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไม่รู้นะไปแล้วนี่คนไทยอยากช้อปปิ้งด้วยอยากซื้อโน่นซื้อนี่ของแบบเก่าๆนี่มีด้วยไหมครับพี่สุชาดา
นี่นี่
มีค่ะมีค่ะ แล้วก็ในวันสุดท้ายก็จะมีการประมูลด้วยเงินก็จะมอบให้กับทางทางพิพิธภัณฑ์ของท่านอาจารย์อเนกในทั้งหมดนี้นะคะเราได้รับความร่วมมือแล้วก็ความอนุเคราะห์มากจากอาจารย์อเนกนาวิกมูลกับภรรยา
อืม โอ้ อืม ครับ
อ๋อ
โอ
ท่านนะคะ
นี่เป็น
เลยต้องขอบคุณ
้
บรรยากาศนะฮะนี่เป็นภาพที่ท่านเห็นนะฮะ
ท่านไว้ด้วยเลยค่ะ ค่ะ
เป็นบรรยากาศที่อยู่ในงานนะฮะโชห่วยครั้งนี้นะครับ
ครับ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เห็นไหมฮะ
ใช่
อ๋ออยู่ด้านหลังเราเป็น
ตกลงงานเราจะจัดวันวันที่นะ
เป็น
วันวันศุกร์นี้ละค่ะเริ่มต้นวัน
ครับย้ำ วันศุกร์นี้นะครับ
พรุ่งนี้
ศุกร์วันที่สิบเอ็ด
เริ่มพรุ่งนี้
ค่ะถึง
ถึงวันอาทิตย์
อืม
ถึงวันอาทิตย์ค่ะ
สิบ สิบ
ครับ
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามก็คือศุกร์
สิบสามค่ะ
ครับ
ถึงอาทิตย์นี้ที่ Impact เมืองทอง
ค่ะ
อืม
ที่ฮอลล์สองค่ะ
นะคะ
เอ๊ะมีจำหน่ายสินค้าอะไรไหมฮะ
ครับ
มีไหมฮะ
มีค่ะคือมีมีแล้วก็มีจัดพิเศษให้กับกับสมาชิกด้วยกับ
บางอย่างก็จำหน่ายได้
อืม
สมาชิกของแมคโครด้วยแล้วก็บุคคลทั่วไปด้วยค่ะ
ครับโอ้
แต่ว่า
อืม
น่าไปเที่ยว
เราก็อยากให้ไปไปหาความรู้ด้วยนะคะแล้วก็เรามีรูปแบบใหม่ๆของโชห่วยเนี่ยเจ็ดแบบให้ดูด้วยว่าถ้าเผื่ออย่างคุณสุวิทย์มีมีทุนอยู่เพียงแค่เนี้ย
อืม ครับ ครับ
นะคะนิดหน่อยเนี่ยจะจะทำร้านโชห่วยได้ไหมจะเปิดร้านโชห่วยหน้าบ้านหรือจะเปิดเป็นคีออสเป็นซุ้มเป็นอะไรอย่างเงี้ยเรามีรูปแบบต่างๆกันไป
อ๋อครับ อืม
อ่
ครับ
สนใจปั๊บก็จะไปคุยกับแบงค์ที่อยู่
า
อืม
ใกล้ๆกันเราจะจัดไว้เป็นลานเรียกลานมิตรแท้โชห่วยเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะได้ไปคุยแล้วก็สร้างอาชีพของตนเองได้
อ่า
จะได้ทราบกันว่าโชห่วยไทยมีทางออกไม่ได้กำลัง
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
จะตายไปกับยุคที่เปลี่ยนไปนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ดีมาก
เอาวันนี้ทางรายการขอบคุณมากนะคะสำหรับโอ้โห
ขอบคุณครับคุณสุชาดา
ขอบคุณมากฮะและจะไปเที่ยว
ยกฉากนี้มา
นะครับ
นะฮะ
ครับ
ค่ะเชิญนะ
ค่
ขอบคุณครับ
คะเชิญ
ะ
คุณสุชาดา
นะคะค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากค
ค่ะ
ะ
รับ
คุณค่ะ